สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อปลอมดำตื้นนะครับ Rapala Flat Rap นี่ Slow Rising ดูรายละเอียดกันก่อนแป๊บนึง ยาวแปดเซนนะครับ หนักประมาณเจ็ดกรัมนะครับ มันน่าจะเกินมานิดๆแหละ เดี๋ยวมาดูกัน แล้วเดี๋ยวจะเอาไปทดสอบให้ดูที่หลังนะครับ ดูตัวมันไปก่อน เป็นของมีคมต้องระวังหน่อย มาดูน้ำหนักมันกันนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดแปด เนี่ยประมาณนี้แหละครับ อ่า ได้ เจ็ดจุดเจ็ด เป็นเหยื่อดำตื้นนะครับ เหยื่อปลอม เป็นตัวหายากนะครับ ของ Rapala เซตเนี่ย โอเคนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ บ๊ายบาย